จะเป็นอย่างไร เมื่อคุณต้องโดนวิญญาณตามหมายเอาชีวิต หนทางเดียวที่จะหลุดพ้นคือต้องไปอดึบอดึบกับคนอื่น เพื่อส่งต่อคำสาปและนี่คือพล็อตคร่าวๆของหนังที่มีชื่อว่า It Follows อย่าให้มันตามมา และเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นที่เจ เธอลืมตาขึ้นมา และพบว่าตอนนี้เธอถูกมัดติดไว้กับเก้าอี้ในตึกร้างแห่งหนึ่ง เจสับสนมึนงงสุดๆ ว่าเธอมาอยู่นี่ได้อย่างไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาคือเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าฮิวจ์ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดจากที่เจและฮิวจ์นัดพบกัน หลังจากที่พวกเขาคุยกันผ่านทางออนไลน์มาโดยตลอด ปรากฏว่าพอเจอตัวกันจริง ๆ พวกเขารู้สึกดีต่อกันและกันมากๆ จึงจบด้วยการอดึบอดึบกัน จนเมื่อเสร็จกิจ อยู่ๆฮิวก็โปะยาสลบเจ และนั่นคือเหตุผลที่เจตื่นขึ้นมาในตึกร้างนั่น ที่ตึกนั่นฮิวได้อธิบายให้เจฟังว่าที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาได้รับการส่งต่อคำสาปซึ่งถ้าอยากหลุดพ้นจากมันก็ต้องส่งต่อมันด้วยการอดึบอดึบกัน โดยคำสาปนั้นจะออกมาในรูปแบบของคนแปลกหน้า หรือคนที่เรารักก็ได้เช่นกัน มันจะตามคนโดนสาปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะส่งต่อไปที่คนอื่น หรือไม่ก็โดนพวกมันฆ่าแล้วเท่านั้น ฮิวส่งไฟฉายให้เจ ได้เห็นถึงรูปร่างของมัน นั่นแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะส่งต่อคำสาปแล้ว แต่ก็ยังเห็นพวกมันอยู่ดี หลังจากที่ชี้แจงให้เจเข้าใจจนแจ่มแจ้งแล้ว ฮิวก็ขับรถมาส่งเจที่บ้าน แล้วเขาก็ขับรถจากไป ครอบครัวของเจจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจ ตำรวจดำเนินการตามหาที่อยู่ของฮิวจ์จนพบกับบ้านของเขา ซึ่งตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว เขาได้ย้ายหนีไปแล้ว แถมชื่อในโฉนดยังเป็นชื่อปลอมอีกต่างหาก วันรุ่งขึ้น เจก็เข้าเรียนตามปกติ แม้จะเพิ่งผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจมาก็ตาม ระหว่างที่กำลังตั้งใจเรียนอยู่นั้น เธอก็เหลือบไปเห็นหญิงชราคนหนึ่ง พยายามเดินเข้ามาใกล้หน้าต่างห้องเรียน เจสังหรณ์ใจไม่ดี จึงเดินออกมาจากห้อง และพบว่าหญิงชราคนนั้น ตอนนี้เดินเข้ามาในตัวอาคารแล้ว และห่างจากเธอแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง เจตัดสินใจขับรถออกมาจากโรงเรียน แล้วมาแวะร้านที่เพื่อนของเธอทำงานอยู่ เจเล่าสิ่งที่เธอเจอให้กับเพื่อนของเธอฟัง พอเพื่อนของเธอเสนอว่า คืนนี้เขาและเพื่อนคนอื่นๆ จะมานอนเป็นเพื่อนเธอ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันได้ทันท่วงที เจก็ไม่ได้ขัดอะไร ตกดึก พวกเขาก็มานอนกับเจพร้อมหน้าพร้อมตา และสิ่งที่เจกลัวก็ปรากฏให้เธอได้เห็นอีกครั้ง รอบนี้เจเห็นมันมาในรูปร่างของชายตัวยักษ์ตากลวงโบ เธอตกใจมาก จึงรีบวิ่งหนีเจ้าสิ่งนั้นออกจากบ้าน เพื่อนๆของเจก็ตกใจมากเช่นกัน พวกเขาจึงวิ่งตามเจออกมา เกรกเพื่อนสนิทเธอที่อาศัยอยู่บ้านไกลๆ ได้ยินเสียงเอะอะจึงเดินออกมาดู และพบกับเจและเพื่อนคนอื่นๆ เจจึงเล่าทุกอย่างให้เกรกฟัง แม้เกรกจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เจพูดเท่าไหร่นัก แต่เขาก็อาสาขับรถพาเธอไปที่บ้านของฮิวจ์เพื่อจะทำให้ได้เบาะแสเพิ่มเติม ณ บ้านฮิวจ์พอพบรูปถ่ายของฮิวจ์เลยเรียกเจมาดู เจจำเสื้อของคนที่ถ่ายคู่กับฮิวจ์ได้ นั่นคือเสื้อประจำโรงเรียนลอสันไฮสคูล พวกเขาจึงเดินทางไปที่ลอสันไฮสคูลทันที ที่นั่นพวกเขาได้รู้ที่อยู่ของฮิวจ์และยังรู้อีกว่าชื่อจริงของเขาไม่ใช่ฮิวจ์แต่เป็นเจฟต่างหากล่ะ ที่บ้านของเจฟ เมื่อเจฟเห็นเจ เขาก็บอกให้เจกลับบ้านไป เพราะถ้าเจตายคำสาปจะกลับมาที่เจฟ ก่อนไปเจฟบอก trick นิดหน่อย ถ้าขับรถไปให้ไกลพออาจจะพ้นจากพวกมันได้ช่วงหนึ่ง เพราะพวกมันตามเราได้แค่การเดินเท่านั้น พอได้ยินดังนั้น พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางข้ามจังหวัดมาพักกันที่ทะเล เมื่อคิดว่าอยู่ไกลมากพอแล้ว เจจึงเริ่มฝึกยิงปืน เพื่อใช้สำหรับป้องกันตัวจากพวกมัน ระหว่างที่เจกำลังนั่งพักอยู่ที่ริมหาดอยู่นั้น จู่ๆผมของเจก็ถูกบางสิ่งบางอย่างกระชากอย่างแรงเลยครับ คราวนี้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นกันหมดว่า เจกำลังต้องเจอกับอะไร เจหยิบปืนพกออกมาและยิงไปที่มัน ซึ่งปรากฏว่ากระสุนสามารถทำให้มันบาดเจ็บได้จริง ๆ หลังจากนั้นเธอก็วิ่งหนีไปที่รถของเกรกและสตาร์ทรถแบบด่วนจีหนีมันออกมา แต่ก็ต้องเจอกับรถที่กำลังถอยมาจากซอยพอดี นั่นทำให้รถของเธอเสียหลัก และพุ่งชนกับทุ่งข้าวโพด แล้วหัวเธอก็ไปกระแทกกับพวงมาลัยจนสลบไป เจลืมตาตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เกรกซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังไม่เชื่อเรื่องนี้ เขาจึงอาสามาเฝ้าเจ และใช้โอกาสนี้ขออดึบอดึบกับเจ เจก็ไม่ขัดข้อง เพราะเธอก็แอบชอบเขาอยู่เช่นกัน นั่นจึงทำให้คำสาปส่งต่อไปที่เกรก หลังจากนั้นไม่นานเจก็ได้ออกจากโรงพยาบาล แต่พอเจกลับมาบ้าน เธอก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนเลย จนอยู่มาวันหนึ่ง เจเห็นคนน่าสงสัยแอบเข้าไปในบ้านของเกรก เธอมั่นใจมากว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆ เธอจึงรีบวิ่งไปที่บ้านของเกรกเพื่อห้ามไม่ให้เขาเปิดประตูห้อง แต่มันสายไปแล้ว วิญญาณในรูปลักษณ์แม่ของเกรกพุ่งเข้าบีบคอเกรกจนตาย ซึ่งนั่นทำให้คำสาปกลับมาที่เจอีกครั้ง รุ่งเช้าพอมาหาเจที่บ้านและบอกชอบเธอ เขาบอกกับเธอว่าเขาอยากช่วย เจจึงตัดสินใจให้พอพาเธอไปที่สระว่ายน้ำในโรงเรียนเก่าของพวกเขา มันเป็นสถานที่ปิดและกว้างมากทีเดียว ที่เลือกที่นี่เพราะประตูเข้าออกมีแค่ทางเดียว เจเลยคิดว่าที่นี่แหละ คือสถานที่จัดการเผด็จศึกมันได้ง่ายที่สุด แล้วมันก็มาหาเจจริง ๆ ตามที่คาดเอาไว้ มันขว้างปาสิ่งของใส่เธอจนบาดเจ็บ พอถามเจว่ามันอยู่ที่ไหน เจจึงชี้จุดที่มันยืนอยู่ให้พอรู้ พอจึงคว้าปืนยิงใส่มัน จนมันตกลงไปในสระ ในสระตอนนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาของมัน ทิ้งไว้แค่เลือดที่นองเต็มน้ำไปหมด พอเป็นแบบนี้เจและพอลเลยตัดสินใจอดึบอดึบกัน ตอนนี้คำสาปจึงถูกส่งต่อมาที่พอล พอลตัดสินใจส่งต่อคำสาปให้กับโสเพณีเพื่อกระจายมันไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาหาพวกเขาได้อีก หลังจากนั้นเจและพอลก็ตัดสินใจเป็นแฟนกัน ทั้งคู่กุมมือกันไว้แน่น เพื่อหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับมัน จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน MIDB ไปถึง 6.8 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังที่มีชื่อว่า It Follows อย่าให้มันตามมา